ใช้จอ 2004 นะครับ 4 บรรทัด 20 อักษร สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คือรางออมสินนะครับ รางหยอดเหรียญ เหรียญบาท เหรียญ2บาท เหรียญ5บาท เหรียญ10บาทนะครับ รางนี้จะติด Sensor ไว้ 4 ตัวนะครับ Speed Sensor Module Counter นะครับ ใช้ชิป LM 393นะครับ เป็นโมดูลนะครับ โมดูล ต่อเข้ากับ Arduino Nano แล้วก็จอ LCD 2004 นะครับ 4 บรรทัด อันนี้คือออมสินนะครับ ออมสินหยอดเหรียญ 4 Sensor กดปุ่ม Reset นะครับ ดึงปลั๊ก เสียบใหม่ต้องเป็น0โอเค test หยอดเหรียญ 1 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาท โอเค ทุกอย่างตรงนะครับ Total ก็เป็น 18 บาท โอเค จะหยอดเพิ่มนะครับ เวลาดึงปลั๊กนะครับ ถ้าสมมติใช้งานเสร็จดึงปลั๊ก แล้วก็เสียบไฟเข้าไปใหม่นะครับ หน่วยความจำจะบันทึก EEPROM จะบันทึกนะครับ ไฟดับก็ไม่ลืมนะครับ ตัวนี้บันทึกค่าได้นี่คือตัวสมบูรณ์นะครับ ประกอบเสร็จสมบูรณ์ ออมสินแยกเหรียญ 4 Sensor นะครับ แสดงเงินบาทช่อง 1 บาท 2 บาท 5 บาท แล้วก็ 10 บาทนะครับ และรวมเหรียญอยู่ข้างล่างนะครับ บรรทัดล่างสุด total นะครับ รวมค่าเงิน THB นี่คือหน่วยของเงินบาทไทยนะครับ มาตรฐานโลกนะครับ ตัวนี้ Memory ได้ด้วยนะครับ เก็บค่าล่าสุดเอาไว้ไม่ให้หายแม้ไฟดับนะครับ ไป test กันเลย 1 บาท เหรียญ2 บาท เหรียญ5 บาท เหรียญ10 บาท โอเค ค่าตรงนะครับ 18 บาท อย่างละ1เหรียญ ส่วนที่ยากที่สุดคือรางนะครับ รางแยกเหรียญนี้ยาก ทำยากมากครับ โอเค หยอดได้ทุกเหรียญนะครับ ไม่ว่ารุ่นเก่ารุ่นใหม่ ชอบกด Subscribe ใช่กดแชร์ ถ้าแค่กดกระดิ่ง พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้ว จบกันแค่นี้